มาดูเรื่องของเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุกันบ้างนะครับอ้าวข่าวดีนะครับก็จะกำลังนะครับอันนี้กำลังนะฮะยังไม่มีผลนะครับกำลังจะมีการพิจารณาปรับเบี้ยผู้สูงอายุถ้วนหน้าเดือนละ
ค่ะ
หนึ่งพัน บาทในเดือนมิถุนายนนี้ครับคุณพรนิภามาศรีเลรังสีนะครับรองอธิบดีกรมกิจการผู้สูงอายุนะฮะก็ออกมาบอกครับว่าจากกรณีกลุ่ม ยี่สิบสี่ มิถุนายนประชาธิปไตยและภาคีเครือข่ายรวมทั้งผู้สูงอายุมายื่นขอให้เพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุถ้วนหน้าเดือนละ หนึ่งพัน บาททำทันทีเรื่องนี้นะฮะรัฐมนตรีเจ้ากระทรวงฮะคุณวราวุฒิศิลปะอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการทรัพยากระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.ครับก็ได้มอบหมายให้เป็นผู้แทนของกระทรวงเนี่ยรับหนังสือไว้หลังก่อนหน้านี้เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ก็มีการประชุมคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนสวัสดิการโดยรัฐนะฮะโดยเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุถ้วนหน้า หนึ่งพัน บาทต่อคนต่อเดือนแต่เรื่องนี้เป็นสิทธิสวัสดิการสังคมเกี่ยวข้องกับหลายหน่วยงานประกอบกับเรื่องของงบประมาณและนโยบายหน่วยงานที่จะต้องรับผิดชอบครับก็จะต้องอยู่ในการเร่งจัดทำข้อมูลอย่างรอบด้านเพื่อเสนอให้คณะรัฐมนตรีพิจารณาในเดือนมิถุนายนนี้เพื่อเป็นจุดเริ่มต้นในการยกระดับความเป็นอยู่ผู้สูงอายุให้ดียิ่งขึ้นนะครับสรุปแล้วก็จะมีการนำเสนอเรื่องของการขึ้นเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุถ้วนหน้า หนึ่งพัน บาทเนี่ยให้ครม.พิจารณาในเดือนมิถุนายนนี้ครับนี่คือการเริ่มต้น Kick Off เพื่อนำไปสู่เรื่องของการปรับเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุถ้วนหน้าเดือนละ หนึ่งพัน บาทในเดือนมิถุนายนนี้ครับ